เลนส์เสริมยกสูง ที่นี่แจ็ค Sayfah อะไรมือถือและอุปกรณ์เครื่องมือช่างค่ะ ทางร้านของเรามีเลนส์ยกสูง สอง ขนาดมาให้พี่ช่างเลือกใช้งานกันค่ะ ขนาดที่ หนึ่ง ขนาด ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ และขนาดที่ สอง ขนาด ศูนย์จุดเจ็ด เอ็กซ์ ทั้ง สอง ตัวนี้นะคะมีเส้นผ่าศูนย์กลางจะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรเลนส์เสริมตัวนี้จะเหมาะกับกล้องที่เป็นเกลียวหมุน เมื่อใส่เลนส์นี้ไปแล้วก็สามารถใส่ไฟแบบเกลียว ที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่จุดเจ็ด เซนติเมตรได้เลยค่ะ เรามาดูความแตกต่างระหว่างเลนส์เสริม ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ และ ศูนย์จุดเจ็ด เอ็กซ์ กันค่ะ เมื่อใส่เลนส์ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ ไปแล้ว ตัวกล้องจะมีความสูง เจ็ด นิ้ว และนี่ก็คือตัวอย่างการใส่เลนส์ ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ ค่ะ ต่อไปเมื่อใส่เลนส์ ศูนย์จุดเจ็ด เอ็กซ์ ไปแล้ว ตัวกล้องก็จะมีความสูงขึ้น สี่จุดห้า นิ้วค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างการใส่เลนส์เสริม ศูนย์จุดเจ็ด เอ็กซ์ ประโยชน์ของเลนส์เสริมตัวนี้นะคะ เมื่อใส่เลนส์ตัวนี้ไปแล้ว กล้องต้องปรับระยะให้สูงขึ้น จะทำให้พื้นที่ในการทำงานกว้างขึ้นค่ะ ไอเทมลับแบบไม่ลับพี่ๆช่างต้องมีติดร้านกันแล้วล่ะค่ะ